เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้บวกได้บวกได้บวก
โหลเดี๋ยวผมมาซื้อของพี่ใหม่นะเราเราตีก่อน
โอเคโอเค ไหนบวกไหนบวกไหน
นัวนัวพี่หลังสอนอพี่นัวนัวนัว
ไม่มีรถอ่ะ
สองสอนอสองสอนอรอเลยรอเลยมาเลยมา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 เลยมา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 
ฮัลโหลใครอยู่แลนด์มึงก็วิ่งไปเช่ารถรถไอ้นั่นดิรถฟ้ามา
เลดดอทเลดดอทเลดดอท
ใครไม่มีรถอ่ะเช่ารถฟ้าเลยเฮ้ย
ไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วย
อีกแล้วมันเรเบล
สเตเดียมนะสเตเดียม
เฮ้ยต้องช่วยตรงไหน
อุ้ยเฮียไอ้ไอ้หลังสอนอเยอะ
ไปพี่ยื้อก่อนครับ
สเตเดียมออกมาสเตเดียมออกมาสเตเดียมออกมา
งานพระเอก
เสียนะอย่าเสียนะเสียไม่ได้นะพี่ดำ
ไม่มีเสีย
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
ไม่มีเสียไม่มีเสีย
กำลังไป
รถมันเลยได้
เขากดบอลหัวมันตั้ง
ไม่มีเสียไม่มีเสียดำไม่มีเสียอยู่แล้ว
หลังสอนอมีคนจะคลอดลูกเราเราไปช่วยกันไหม
ผมเจอเหมือนกันนะ
โอ้ยเยอะจิ๋มอุ้ยเฮียอะไรโดนเพื่อนตีเหรอ
เอามาเพิ่มนะ
ก่อนชุบก่อนชุบเพื่อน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 ก่อน
ชุบเลยชุบเลยกันฮะ
เกิดร้อย
มาที่ไปหน่อยมาที่ไปหน่อย
เฮ้ยไอ้ที่นี่ไม่ใช่
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้ยเฮียมัน reset ตัวไวจังวะไอ้สัตว์
ไอ้นมไหวกูเปลี่ยนมาแล้วสวย
ชุบไปก่อนอยู่ชุบไปก่อนอยู่
โอเคโอเคนมตาย
น้อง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 
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
โอเคแม่
สวย
ตาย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 
เดี๋ยว
ไปไปไปตายแล้ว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 
หมดแล้วปะ
หมดยัง
หมดแล้ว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 
ได้เยอะจัด
ไม่เสีย
ไอพี่ทับพี่ทับไปหาพี่ทับปะ
เออชุบชุบชุบ
อยู่ไหนวะ
หนึ่งกูกำลังเปิดกูกำลังไป
ช่วยท็อปช่วยท็อปช่วยท็อปไม่กดกดไม่ทันว่ะเมื่อกี้กดไม่ทันว่ะตรงไหนวะ
ไม่พี่ทับอยู่อยู่กับเราอยู่กับเรา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ใครก็ได้พาไปพารถคนหนึ่งดิ
ถ้ามีหน่วงอย่างนี้เดี๋ยวมีแจก เอ ดี ครับทางเงี้ยรอก่อนรอก่อน
พี่ดำพาไปพารถหน่อย
ไปไปไป
เฮ้ยจดเวลา
หมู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 
ยังยังอยู่ซ้ายบน
ไม่มีเสียไม่มีเสียเมื่อกี้ได้เป็นหนึ่ง x นะ
ถ้ากูคันไหนวะลองดู
เต้นอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปพาไปครับ
นี่นี่ผมมากับพี่ดำละโรงพยาบาลโรงพยาบาลถ้ามาหาผมโรงพยาบาล
โอเคเดี๋ยวไป
เสื้อสีดำมัน
ยังอ่ะ
ท้ายเราจังไว้ที่มันเสีย
เดี๋ยวว่างั้นนี้เลยพี่ฮูดดาราคือเราเลย
เอ้ยผมไม่แตกเฮ้ยตีตายตัวหนึ่งบอโต้มึงไม่เห็นเหรอวะน้อง
โลโก้ดารามีมีเส้นตวัดด้วยเลยเหมือนเอก
เปิดกับต้องต้องเปิดตอนที่กับกับแอดมินแรก
มาหมูยังอ่ะ
เออแอดมินไม่ลงสีอื่นไว้ไอ้เหี้ยมันจะลงสีดำทำเหี้ยอะไรวะ
พี่ไปจ้า ข่าวเขาไม่ลงนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คูณได้นะตอนหก
เล่นมุกนี้กูอีกแล้ว
ซ้ายบนนะซ่อมไฟยังไม่หมด
ตรงไหนนะ
ซ้ายบน
เนี่ยซ้ายบนซ้ายบนแบบนั้นไม่ใช่ซ้ายบนเมือง
มันมีนัวปะวะจุดนั้นอะ
ไม่น่าพี่
พี่เปิ้ลไปฝั่งฝั่งนั้นก็ได้ตรงตรงนี้
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยกำลังขับไปกำลังขับไปดูให้หน่อย โอ้ยเย้ยอุปสรรค
ไม่ได้หานะใครไปท่อมป้ากูไม่ไปนะ
พี่ไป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 
เกือบตาย
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
กำลังตรงสเตเดียมไปสองคนนะพี่ไม่งั้นเขาไปเติมเพื่อนได้นะ แบบ เอ็ม วี พี อ่ะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดดิวครึ่งหลอดไหวอยู่ไหวชิว
ตำรวจไม่เข้าแล้วทุกคน
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เข้าแล้ว
เขาบอกอ่ะ
นี่เขาน้อยวะกูไม่พูดดีกว่า
หายังหายังดูดิจุดหายัง หายังจุดหายัง
พี่ยังอยู่ยังอยู่
ไปไปแล้วพี่
ซิ่งมาอยู่ซิ่งมาอยู่พี่ซิ่งมาอยู่
ฟาร์มขับผ่าน
ถ้าไปพี่อาจจะเจอเจ้าถิ่นอะไรเงี้ยพวกนั้นเขาพวกคาวบอยอะไรเงี้ยพวกเฝ้าเฝ้าเขาอะ
กระโดนเด็มาเด็กกระโดนเด็
พวกแบบเป็นต้นต้นมะพร้าวอ่ะ
เออพวกปีนต้นมะพร้าวอ่ะ
พี่ดาราโทเค็นสิบอันหลอกเลย
หายัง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 
ยังยังไม่หายยังไม่หายยังอยู่ยังอยู่
หนึ่งไม้หนึ่งไม้ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด หนึ่งสิบก็ไหวมาดิ
หายแล้ว
เอาดีๆหายแล้วเหรอ
ยังยัง
ไอ้เหี้ยพูดทำเหี้ยเนี่ยกูเกือบหักเลี้ยวกลับไปตัด
เอาอีกแล้ว
มีนัวกดจีนะ
ยืนซ่อมพลาดเหรอซ่อมพลาดเหรอ
กดจีได้
จบนะครับมีใครจบแล้วหมูหรือเปล่า
พี่จบอยู่ตามอยู่ถ้ามีคน
ซ่อมพลาดเหรอ อืม
คนวะ
ซ่อมพลาดเหรอ ซ่อมพลาดใช่เปล่า
เพื่อนเก้านะ
ใช่พี่ไม่พี่เอาไปเลย
แม่ถ้าจะใช้พี่อันนี้ให้
พี่ไม่เป็นไร
ตำรวจสิบ
โอ้ยหนุ่มไอ้ควาย
ใจเย็นพี่อะไรอ่ะ
ตำรวจสิบตำรวจสิบทุกคน
ให้กูรับไปพาวรถไปขับมาขับมาสองโค้งรถตีลังกาติดบัก
ถ้ายังไม่กดเรียกหมอเด้งศพ
โคตรเฮีย
โอเคเดี๋ยวจุบให้
พี่ดำมีนัวไหมเดี๋ยวพี่ดำ
นัวนัวนัวแค่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวทำไปแล้ว
ยี่หนึ่งหนึ่งพี่ผมไม่เคยแพ้ใครนะ
ลิงกับลิงเจอกันเมื่อกี้แต่โทษทีพี่เป็นคิงคองว่ะ
เย้
ถ้าเสียคงออกวอลไปแล้วแต่ยังอยู่
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
ต่ออะไรครับเดี๋ยวผมโอนให้ครับ
ค่า เอ ดี เจ็ดศูนย์แปด
อาจารย์มึงจบกองท้ายป่ะน่ะ
คือเองช้าไง พันห้า
กองท้ายพี่จดอะไรก็ได้พี่
เองช้าไงก็เลยโดนพี่แค่นั้นนะ
ไม่พี่จกอยู่ตอนเนี้ย
เหรียญพี่ดีนะ
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะหมดแล้ว
ใช่เหรอแต่ได้เจ็ดศูนย์แปด
เท่าไหร่ยี่สิบนะ
ยี่สิบห้าพี่
ยี่สิบห้า
ใช่
ตำรวจสิบคนนะ
ผมครับ
thank you
ดามเมื่อกี้พี่ซ่อมจุดสุดท้ายกี่โมงอ่ะ
เอ่อสองสองไอ้สองสาม
สองสาม
ไอ้รับรับพี่แรงขาเลยเนี่ย
ไฟกับหมูเท่ากันนะเวลา
ผมกำลังไปพาวรถพี่รอแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคนดู
เดี๋ยวจดเลยมีคนจดแล้วจดแล้ว
ไฟสี่สองหมูสี่แปด
คือจกหลายคนมันต้องคูลดาวยี่ห้าหรอวะเป็นไงวะ
ไม่ต้องละพี่ให้เขาพาไปพา
ถ้าถ้าหลายคนต้องยี่ห้า
เพราะอะไรอ่ะ
อะไร
คนเดียวมันนานไงกองแรกมันคูลดาวไปแล้วไงกว่าจะจบจบเสร็จอ่ะ
อ่าความรู้ใหม่
เชี่ยวชาญทางด้านจกหมู
แน่นอนกินแซบหลายกอง
ตอนชุบมีเอฟเฟกต์ตอนถือไม้ใช่ปะ ตอนถือไม้ เฮ้ยตอนถือตอนถือไม้ Wukong ชุบขึ้นมามีเอฟเฟกต์นะเว้ย
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เพื่อนแล้วก็มีเอฟเฟกต์
ตอนชุบแล้วมีเอฟเฟกต์อะ
มีเหรอเนยมีเหรอ
มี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 
ถือว่ามี skin เหรอ
อย่างตะกินมาเช มันต้องตีบวกสาม
เฮ้ยถ้างี้ก็แสดงว่าก็ไอ้อยู่ก็เฟี้ยวอยู่ไม่ได้มีแค่แบบว่าพวกนักฆ่าแบบดักดักชุบมาชุบก็ได้อยู่อะ
ชุบแล้วเป็นเอฟเฟกต์อะไรวะ
เหมือนตอนตีเลย
ตีหัว
ชุบ
ตื่นมาเป็นลิงมั้งแล้วก็โมงต่อ
ไม่คือคือคนชุบอะตื่นมาก็แบบเจ๊ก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 
เฮ้ยเฮียเฟียวอ่ะ